คนค่ะ
ไม่ไม่ฉีดยา
ทุกคนค่ะปลูกเองเลยนะคะเนี่ยสีน้ำตาลใช่ค่ะเต็มเลยค่ะ
ใช่ไหมคะ โอ้
ทุกคนนะคะ
ใคร
ทุกคนค่ะมาตามมาตามเราค่ะ
อ่าค่ะอ่าตามค่ะ
นี่ค่ะตรงนี้เองค่ะ เยอะมากเลยค่ะ
โอ้เก็บเก็บได้เยอะหรือยังคะ
นี่ค่ะ แต่เออก็ได้เยอะแล้วค่ะ
ปูดูดิ
ไม่ค่อยเหลืองไม่ค่อยสุก
โอ้หวานเปล่าเราชิมดูไม่มีอันนี้ไม่ได้ใช้ยา
ดูค่ะ นี่ค่ะ
โอ้โห หวานมาไหมคะจะชิมดิ
พี่ภูไปบอกกับพี่เฟิร์นหน่อยจะไปคุยไลฟ์สดหน่อยสิลูก
อืม อืมเอา
วายครับ
เอานี่เข้าไป
สวัสดีค่ะก่อน
ทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
พอแล้วพอแล้วไม่เอาแล้ว
วันนี้น้องใบเฟิร์นจะมาเก็บพุทราหรือหมากกะทันก็ได้ค่ะ
นะเอาไป
ตามน้องใบเฟิร์นมาเลยค่ะ
ไป
นี่ตรงนี้เองค่ะ
นี่เก็บอะไร
โลเท่าไหร่
หมากกะทันหมากกะทัน
นี่นะคะ พุทรานี่สวนพุทรา
ค่ะ ค่ะ
นี่โลเท่าไหร่คะ
เออร้อยละร้อยค่ะร้อยละร้อย
โลร้อยนะ
ค่ะ
สั่งได้ไหม
สั่งได้เลยค่ะ ส่งส่งตามสบายเลยค่ะ
<laughs> ส่งขายสบาย ของใครเนี่ยไม่สวนพุทราใครเนี่ยเฟิร์น
ไม่รู้ค่ะ
เอาเอา
คนอื่นนะคะ มาเก็บกินไปเลยค่ะ
แน่นอนร้านกูแน่นอนแน่นอน
ไม่ใช่ของใบเฟิร์นเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
อ้าวสวยแล้ว
ปลูกเองค่ะปลูกเองค่ะปลูกเองค่ะ
โอ้ยวางมันหล่นลูก
เหรอ
ไปเด็ดอันนี้ได้ลูก
โอ้ยนี่เยอะมากเลย นี่สวนพุทรานี่เยอะ
นี่ค่ะ ดูนะคะทุกคนดูค่ะ นี่ค่ะ
โอ้โห หวานมาไหมคะจะชิมดิ
พี่ภูไปบอกกับพี่เฟิร์นหน่อยจะไปคุยไลฟ์สดหน่อยสิลูก
อืม อืมเอา
หวานมากเลยค่ะ
ขายของหน่อยลูก
No
ภู
No
ไหนได้ได้กี่
เอาเถอะลูกเขาจะได้รู้จักบ้าง
ลูกแล้ว
ร้อยกว่าลูกแล้ว
ไหนไหนทำยังไงนะใช้นั่นนะทำยังไง
ใช้ตะกร้อสอย
เอาไว้สอยครับสอยลูกพุทรา
ไหนทำให้ดูหน่อย
ขาลูก
สอยลองสอยดูลูกลองสอยลูกไหนก็ได้
เก็บ
เอออ๋ออย่างนี้เหรอ
อย่างนี้ครับ
ครับสีเขียว
อืม
ทำไม
โอ้นี่โห
ไม่เอาไม่ได้ลอง
ไหนไหนไหนดูหน่อยดิ ลูกใหญ่ปะ
ลูกเลยครับได้แค่ลูกเดียว
มันไม่สุกอันนี้ <laughs> มันไม่สุก มัน
ต้องหาลูกเหลือง
นี่โหเยอะแยะเลย เห็นไหม พุทรา เต็มต้นเลยครับ
แบบนี้ได้ไหมอ่ะ
สวนพุทรา ลูกเล็กๆก็หวานนะ ลูกอย่างเงี้ย มันเป็นลูกใหญ่ลูกเล็กก็หวานไม่มีหนอนไม่มีหนอน ไร้สาไร้ เรียกอะไรนะ
ไร้สาระ
ไม่ใช่ไร้สารพิษ
อ๋อ
คือเราคือไม่ไม่ไม่ฉีดยา
ทุกคนค่ะ ทุกคนค่ะปลูกเองเลยนะคะเนี่ยสีน้ำตาลใช่ค่ะเต็มเลยค่ะ
ใช่ไหมคะ โอ้ ใคร
ทุกคนนะคะทุกคนค่ะมาตามมาตามเราค่ะ
อ่าค่ะอ่าตามค่ะ
นี่ค่ะตรงนี้เองค่ะเยอะมากเลยค่ะ
โอ้เก็บเก็บได้เยอะหรือยังคะ
นี่ค่ะ แต่เออก็ได้เยอะแล้วค่ะ
เนอะ
แต่
โอ้ดูดิดูลูกดิ เยอะแยะเลย
เนี่ยค่ะทุกคนเนี่ย
อันนู้นเป็นสวน
แล้วก็เก็บไปอย่างนี้นะคะ
มะม่วง อืม
ออเดอร์เยอะไหมคะ
นี่ ก็เยอะเท่าไหร่อะ
เอาลูกเหลืองภู
อืม
ไหนภูดูดิ
เก็บได้นะ
ไหนพี่ภูดูดิ
ไม่ค่อยเหลืองไม่ค่อยสุก
โอ้หวานเปล่าเราชิมดู กินแล้วมันไม่มีอันนี้ไม่ได้ใช้ยา
หวานครับ
อ่า หวาน
ไม่ได้มันจะชิมให้ดู
เอาเฟิร์นชิมคนนี้
มันจะเป็นยังไงเอาลูกนี้ก็ได้ ไม่มีสารพิษเหรอ
มันเขียว ไม่มีเขาไม่ได้เขาไม่ได้เอฉีดยา ธรรมชาติเลย
มันเหมือนไม่มีเม็ดนะ
หมูนี่เยอะแยะเลยมาเอาไปเก็บเอาไปใส่ถุงนี่ตัวนี้มา นี่ลูกเหลืองๆเนี่ย
แอบเปรี้ยว
เปรี้ยวแล้วหนูเอาลูกอันนี้ไง
เอาเมื่อกี้ยังบอกหวาน เอาปอดสารพิษ
เมื่อกี้บอกหวานมาเปรี้ยวแล้วเสียหมดเลย
เปรี้ยว
โหเยอะแยะเลยเฟิร์น
ไม่ค่อยเหลืองอ่ะ
แล้วนะ
อ่ะเอานี่พูดใส่หน่อยใส่ถุงหน่อย
ใส่เลย
ไม่ใช่เดี๋ยวมันก็โยนไป
ไอ้เปล่าเก็บจากอันนี้ไปเมื่อกี้เปล่า
ใช่ใช่ใช่
ไหนขอดู อุ๊ยร่วงไปนู่นละ
อันนี้อันนี้อันนี้สุกแล้ว
โอ้อันนี้ลูกใหญ่เหรอ ไปเดินไปไปไปรีวิวข้างในดิไปไป
โอ้ยโอ้ยมันเหยียบตีหนูเนี่ย
เยี่ยวใครอ่ะ
พี่ภูไปกับ
บ้ามันเหยียบ
อ่า
ไม่เฟิร์น
น้องใบเฟิร์น ไปตรงนู้นไปตรงนู่นข้างในอ่ะ
วิ่ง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 
เนี่ยทำร่วงแล้วลูกหนึ่ง นี่ ไหนเก็บตรงไหน โอ้นี่ลูกมันมันร่วงอะเฟิร์นดูเยอะเลยลูก
เฮ้ย
เห็นไหมมันร่วง
ได้ลูกใหญ่
นี่ลูกร่วงก็กินได้นะครับ เก็บได้
ทุกคนขาเวลาทุกคนขาดู
เพราะว่ามัน
ลูกนี้กินได้ค่ะ
นี่ค่ะ
โอ้
ลูกนี้กินได้
โอ้ย
ทุกคนขาดูนี่ค่ะ
นี่
เออเออ
ทุกคนขาซูม
ลูกเริ่ม ขา
เฮ้ยหนูสอยได้
ซูมมาใกล้ๆค่ะ
อะค่ะ
หนูสอยได้
นี่ค่ะเวลาลึงใช่ไหมคะ
พี่แนน
อืมระวังหนาม
น่ะมันก็ร่วงลงนี่ค่ะ
ร่วงดิมันสุกแล้วไงลูก
มาค่ะทุกคน เนี่ยมันชอบร่วงลงอ่ะ
ลูกผมก็เก็บเบาๆ ลูกเล็กๆนี่ก็ได้ ลูกเล็กเนี่ย
พี่พูดอย่างนี้ได้ใช่ไหมอ่ะ
อืม โอ้พุทราครับสไลด์ ปลอดสารพิษ
เก็บแค่นี้มันล่วงวันนี้มันมันล่วงอย่าไปเอา
อืม ปลอดสารพิษ
โยนเลยนะพี่
เยอะแยะเลย
โอ้ยเก็บก็ได้เก็บ
ส่วนพุทรา
เดี๋ยวได้แก่ยะจะช่วยไม่ใช่ท่าน
อืม
มันล่วงคืออย่างนั้นอะไรแม่มันเป็นหยัง บ่ไม่ได้มันเน่า
ทุกคนขาตรงนี้มีลูกหลุมเต็มเลย
อ่ะเก็บระวังหนามด้วยนะมีหนามนะลูก หืม
ได้
โอ้นี่เยอะแยะ
มันล่วงเห็นบอกมันเหลืองมันคนเก็บมันบ่แดง
ไหนกินได้
อู้นู่น
มันได้แล้วมาเก็บไปเสื่อมได้นี่มันเหลืองเหลือง ดูได้อีกแล้ว
ปีหนึ่งมันหมากเท่านึงหมดเหรอ
นี่นี่ดูได้ นี่นี่ นี่นี่
ไหน
นี่นี่
เออไปไปเอากระป๋องไปให้
สวยได้
ยายไปนู่นไป
ไหน
อืม
ผมจะสอย
นี่ ครับ ข้างนอกก็มีนะ
เนี่ยเอาเหลืองๆอย่างเงี้ยอร่อย
มันหวานเนาะ
อืม
มา
ใส่ลง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเบาๆมันจะบาดมือ
อันนี้ได้ไหม
เออในนี่นี่ย่าจะบอก
พี่ภูอันนี้เหลืองพอแล้วนะ
ได้ได้
เออได้ได้ได้
หยิบเลยหยิบเลย
มีผู้นั่นน่ะข้างบนนั่นน่ะซอยมาลูกใหญ่น่ะ
พี่ภู พี่ภูอันนี้ได้ใช่ไหม
อ่า
ไม่ได้
มาเป็น
ได้แหละมันกินได้แต่ว่ามัน
เออ
แต่ว่ามันยังไม่
เนี่ยเนี่ยนี่นี่อันนี้ลูกนี้มันจะ
อ๋อนี่นี่
เอาลูกมันเหลืองๆหน่อยอ่ะ
มันก็เป็นเหลืองๆแล้วไง
เอาแค่ตด
ให้ตดอ่ะให้ตดอ่ะ
ตกไม่ใช่ตด
อ๋อ ว่าแล้ว
มีลูกเหลืองๆไอ้ภูมีไหม
มีอยู่ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นลูกไอ้นี่ฟ้าค่ะ
อะไรสด
ไหนสอยให้ดูหน่อยครับ
เพิ่งสอยเอง
สอยยังไงครับ
เห็นครับ เอานี่เข้าไป อ่ามัน
อ๋อ
ไม่ได้เลย
แย่นี่เหรอ
แต่ต้องแหย่แล้วก็เขย่าให้มันตก
ไหนดูนะทำดิ
อ่ะแล้วทำ
แย่นี้ไงนี่ ผมไม่ล่วงด้วย
หวานจ้ะ
ไม่ได้ อ๋อ
นี่เขาทำอย่างนี้นี่เห็นไหมนี่
คนเด็ดกาเกโอะ
ไหนไหน
ใครมาตี
นี่ตรงนี้อีกลูกหนึ่งเออ
มาสัก
เจ็บ
เอา
พี่ภูมาตีหนูใช่ไหมหนูเจ็บหัวเลย
เนี่ยเขาทำอย่างเงี้ย
พี่แรงได้ไหม
โอ้ รวบไงวะ โอ้ เอามา ลูกเดียว เอา โอ้หลายเนาะ กระทันไหม เออเออเออ นี่ ลูกใหญ่นะครับ สดๆจากสดๆจาก
โอ้
สวน
ทุกคนดูนี่ค่ะ
นั่น เดี๋ยวหนูไปเก็บมาจากไหนเนี่ย บอกสดๆจากที่ไหนนะสวนจากไร่ที่ไหน
สดๆจากที่สวนไร่นะ
ไร่ที่จังหวัดอะไร
เอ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 อะไรนะ
อะไร
พี่
พิจิตร
เออไร่จากพิจิตร สวนใคร สวนสวนใคร
น้ำตา
สวนพี่โฟนนี่แหละค่ะ
อ๋อสวนเฟิร์น
น้ำตา
สวนสวนใจสวนใบเฟิร์นเหรอ เขามาขโมยของเขาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ไม่จะล้อเล่นนะของจริง
เหรอ โอ้โห ดูดิมันร่วง มันร่วงเต็มแล้วครับที่มันสุกมันสุกเต็มที่อย่างเงี้ยนะ
สุกเดี๋ยวเขาก็เอาไปเชื่อม
ทุกคนค่ะดูนี่ค่ะ
เหรอ
ทุกคน
ใช่
เออไปเชื่อมได้นะนี่เนาะ
ทุกคนดูนี่
โอ้โห โอ้ยยอดเลยอ่ะโหถ่ายรูปไปแล้วไง คนยกอีกดิ
จะกินที่นี่
โอ้โห
กดถ่ายตัวไหนคะ
ไฟขาวๆอ่ะ
งอมแรง
หืมเยอะแยะเลยยกนิ้ว เอา
อืมเก็บได้คือกันน่ะอืม
ได้มันใหญ่
ที่ได้มันเต็มที่ได้หน่วยไง
มาพี่นะ นี่นี่
เจ้าคนขาเก็บได้
เก็บเอา
ยังไม่ได้เลยค่ะยายอ่ะยายเลือกจังเลยอ่ะ
เนี่ยเนี่ย เออเออ
เลือกอ่ะ
อาพดเก็บเวลายังวะ
นี่ เยอะแยะเลยครับ
นี่ปูนี่ปูนี่
นี่ลูกลูกที่มันร่วง
อืมนี่เลย
เขาเขาไปทำเอาไปยังก่อนหน่อยมันเอาไปเชื่อมบ่
ไปเชื่อม มันก็คงเขาไปเชื่อมเอามาเก็บเอาไปเชื่อม
อ๋อ กินลูกนี่กระแสได้ลูกที่มันมันหล่น
เรียบแล้วนะมันเต็มที่มันมันแก่เต็ม
แม่มันหวาน
หวานหอมเนื้อก็ลายหอม
อืม เอา
อยู่ถ้าลูกเขียวลูกเหลืองก็ไม่เป็นไรเก็บ
นี่นี่เฟิร์นเฟิร์น
พี่ภู พี่ภูไปเอา
น้อยๆก็หวานนี่
ปวดได้ร้ายแล้วบ่วะใช่ปวด
ไปเก็บลูกเหลืองกันไหม
เก็บไปแล้วก็เก็บไปดู
บ่พอหรอบ่
เออละบอ
บ่พอหรอบ่หลายอะไร เอาพอกินกันเลย
มันเคี้ยวอยู่ด้วยเนี่ย
อืม
นี่ปูพี่
ไป
พี่เรื่องเรื่องปูพี่
เก็บมาให้น้องกูเนี่ย
เออมันเรือง
ไปใส่ตู้ไปกินไร
มันเป็นพ่อเฮ็ดเหรอ
จับจับแห้งก็บ่ได้หล่น
แม่มันหล่นนี่
นี่แต่ว่ามันทุกข์พี่มาเก็บ
อืม
มันเด็ดเนาะ
แซ่บ
ไม่ต้องล่างเลยกินได้เลย
สดๆเลยครับ
ได้ได้ลูกนี้ มึงที่เพื่อนน้อยเถอะวะ
เก็บเป็น
ถุงถุงน่ะปูอยู่ใต้แม่
เอาเอา เอานี่นี่
เอามา ถุงนั่น
อันนี้มันก็ลวงเอง
อืมเป็นไงพี่พี่
อ๋อถือบางผีนั่น
หน่อยพี่เอามาถุงมา
โอ้ทุกคนดูนี่
ให้ยายถุงมา
เอา
มาเก็บก่อน
มาดูดิ
หนักมากเลยนะคะทุกคนนี่ค่ะ
โชว์ดิ อันนี้ถุงหนึ่ง นู่นอีกนู่น ดูมาแพนไปดูตรงยายเห็นไหม
นู่นนะคะทุกคน
เรา
เดียวเก็บไปยัง
ยายเก็บในข้างล่าง <laughs> เก็บ เก็บเอาแต่ข้างล่างมา
หล่นเนาะไปไก่แล้วมันหล่นน่ะเด้
นี่นี่
หน้ามันจะ
นี่ครับพอแล้ว
ทุกคนค่ะพอแล้วนะคะเพราะว่าวันนี้เก็บได้เยอะแล้วค่ะ
อ่ะ อืม
ได้เป็นร้อยกว่าลูกเลยครับ
จะกลับแล้วค่ะ
เออเก็บพอกินพอ
เนี่ยค่ะ ได้จะเป็นร้อยกว่าลูกเลยค่ะ
เออ
ไม่ได้ทุกคน
โอ้เยอะเลยเนาะ นู่นอีกถุงนู่นอีกเยอะแยะเลย
คน ยกให้ดูนะ
เอาโอเค
บ๊ายบาย
ไปกลับพอบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายกล้องก่อน
บ๊ายบา
สวัสดีค่ะ
ยเฮ้
ครับ
เออ